3คุณสมบัติของเมียน้อยเลยนะครับลองมาเช็คซิว่าคุณมีหรือเปล่านะฮะถ้ามีก็อย่าไปทำนะข้อหนึ่งครับเงิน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 คู่ชีวิตที่ดีจริงๆแล้วเนี่ยต้องช่วยกันทำมาหากินนะครับหนักนิดเบาหน่อยหนักเอาเบาสู้ช่วยกันไปนะครับแต่ mindset เมียน้อยส่วนมากเลยมาถึงต้องจ่ายฉันต้องเลี้ยงดูฉันต้องอย่างนั้นอย่างนี้นะครับพอมีความรักแล้วต้องเอานี่มาให้อะไรแบบนี้นะฮะเต็มไปหมดถ้ามีความรักแล้วมึงหน้าที่มึงต้องดูแลกูข้อที่2ครับทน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 ไม่ว่าจะเขาจะมีใครไม่ว่าเขาจะมีคนอื่นแค่ไหนคนโสดในโลกมีอีกเป็นล้านไม่สนใจยอมกินน้ำใต้ศอกยอมนั่งอยู่ในมุมมืดยอมเสียเวลาชีวิตยอมทุกอย่างทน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 เพื่อเศษเสี้ยวของความสุขอันนี้จะเป็นคุณสมบัติที่เมียน้อยต้องมีและข้อที่3หลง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 อะไรก็ตามที่เขาทำมาให้เศษความสุขที่เขาโยนมาให้เขาจะหายไปกี่วันอยู่กับเมียเขาอะไรเราไม่สามารถจะสนใจเราไม่สามารถจะยุ่งอะไรกับเขาได้ขอแค่กูได้หลงมึงอย่างเดียวกูเป็นพอใจแล้วไม่รู้จักคุณค่าของตัวเองอะไรทั้งนั้นเนี่ยแหละ3คุณสมบัติถ้าคุณมีครบคุณอาจจะตกไปอยู่ในสภาพคล้ายๆนั้นแล้วอย่าไปทำครับลุกขึ้นมารู้คุณค่าของตัวเองยังมีคนคนนั้นที่พร้อมจะอยู่กับเราใช้ชีวิตกับเราไปตลอดชีวิตอย่างมีความสุขถ้าทำไม่ได้ทักมาที่ Club Gig